สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในช่องของเพจ Nuna Proprety นะคะ วันนี้หนูนาจะพาไปชมที่ดินแปลงสวยๆ ในซอยวัดลาดประดุก อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันที่ผืนนี้เป็นนาข้าวทั้งผืน ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่จุดกึ่งกลางของที่ดินนะคะ ด้านข้างซ้ายมือเนี่ยนะคะ เป็นกำแพงของหมู่บ้านพฤกษา เป็นโซนบ้านเดี่ยวนะคะ ท้ายท้ายแปลงที่ดินเนี่ยค่ะ จะเป็นกำแพงของหมู่บ้านพฤกษาเหมือนกัน แต่เป็นโซนของทาวน์เฮาส์ ตรงที่เป็นต้นไม้กั้นเนี่ยค่ะ ก็เป็นการกั้นขอบเขตที่ชัดเจนของแปลงที่ดิน ที่ดินผืนนี้เป็นเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สองงาน สี่สิบแปด ตารางวา โฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ลักษณะที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง สามสิบสอง เมตร ลึก ห้าร้อยสิบแปด เมตร แปลงที่ดินปักหมุดจากทางเข้าหมู่บ้านพฤกษาสาม เข้ามาเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร หมู่บ้านพฤกษาสามเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่ มีท่ารถตู้ ตลาด บิ๊กซี โลตัส ธนาคาร และร้านทอง หมู่บ้านและแปลงที่ดินนี้อยู่ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่เพียงแค่ แปด กิโลเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินเป็นพื้นที่ดินถมแล้ว ประมาณ สองร้อย ตารางวา เราสามารถขึ้นสิ่งปลูกสร้างหรือบ้านหลังใหญ่ๆได้สบายเลย ที่ดินติดถนนคอนกรีตกว้าง หก เมตร สองเลนนะคะ จากภาพนี้อันนี้เป็นพื้นที่ถนน สะดวกมากๆเลย สาธารณูปโภคครบครัน มีทั้งน้ำทั้งไฟนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน มีอพาร์ตเมนต์ สามารถทำธุรกิจการค้าได้เลย คลองนี้เป็นคลองธรรมชาติ เราสามารถดึงน้ำจากคลองธรรมชาติอันเนี้ย ถ้าเราทำการเกษตรเนี่ย เราสามารถดึงน้ำจากคลองธรรมชาติเนี่ยเอามาใช้ในการทำการเกษตรได้ มีน้ำใช้ตลอดปีเลยนะคะ
หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแปลงถัดไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ